ที่จังหวัดลำพูนนะครับป่าซางนี่นะครับมีหลายชนเผ่านะครับมีตั้งแต่พี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับพี่น้องไตนะครับพี่น้องปะลองนะครับพี่น้องปะกยอนะครับพี่น้องม้งนะครับพี่น้องอาคานะครับมีซึ่งมีหลายๆชาติพันธุ์อยู่ที่อำเภอป่าซางนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ต่อภาษีรถไม่ได้ตรวจสภาพไม่ได้ทำพรบให้รีบมาทำก่อนที่ตรอทั่วประเทศจะหยุดนะครับใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับไม่จำเป็นว่าต้องมาที่ตรป่ารกฟ้านะครับใครที่ใกล้ตรที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะครับกรุณาไปต่อพรบตรวจสภาพต่อพรบต่อภาษีก่อนที่ตรอจะหยุดนะครับตรหยุดขนส่งหยุดเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับตรอก็หยุดนะครับขนส่งก็หยุดเราอยากจะไปต่อภาษีไม่สามารถไปยื่นต่อได้นะครับ ลูกค้าทุกท่าน ตรป่ารกฟ้าของเรานะครับของผมเองนะครับเราจะหยุดตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนไปถึง สิบเจ็ด เมษายนนะครับเปิดอีกทีวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับยาวเลยนะเป็นต้องเป็นอาทิตย์นะครับลูกค้าท่านใดที่อยากจะต่อพรบต่อภาษีตรวจสภาพรถให้รีบๆมาต่อนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้มาเอาภาษีรถที่ตรป่ารกฟ้านะครับกรุณาเอานะครับเดี๋ยวขอลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เอามาเอาภาษีรถนะครับรถเครื่องรถยนต์นะครับให้รีบๆมาเอาครับก่อนที่ตรอป่ารกฟ้าของเราจะหยุดนะครับหยุดแล้วตัวใครตัวมันนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับตรป่ารกฟ้าของเราใครที่มาใช้บริการที่ตรป่ารกฟ้าของเรานะครับผมจะพูดเรื่องพรบให้กับลูกค้าพรบเบิกยังไงเวลารถชนอันนี้ผมจะพูดให้ฟังนะครับวิธีการเบิกพรบรถนะครับมีอยู่สองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งให้โรงพยาบาลเขาเบิกโดยตรงกับทางบริษัทนะครับซึ่งเราต้องนำบัตรประชาชนของคนเจ็บสำเนาทะเบียนรถใบพรบที่เราทำนะครับเอาให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลจะเบิกโดยตรงกับทางบริษัทประกันภัยซึ่งเราไม่ต้องไปจ่ายตังค์นะครับเมื่อกี้ผมคุยมาแล้ววงเงินไม่เกินค่ารักษาไม่เกินสามหมื่นนะครับให้โรงพยาบาลเขาเบิกโดยตรงกับทางบริษัทได้เลยเราไม่ต้องไปจ่ายตังค์นะครับอันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่สองเราสำรองจ่ายที่โรงพยาบาลเรานำเอกสารที่โรงพยาบาลทั้งหมดนะครับแล้วก็ใบแจ้งความที่โรงพักไปทำเรื่องเบิกที่บริษัทประกันภัยอีกเจ็ดวันบริษัทประกันภัยถึงจะโอนตังมาให้เรานะครับมีอยู่สองกรณีเท่านั้นนะครับอันนี้คือวิธีการใช้พรบนะครับต่อไปนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะครับใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำไม่มีใครบังคับนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเขาเรียกว่าประกันภัยภาคสมัครใจใครอยากจะทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะครับประกันภัยภาคสมัครใจหรือประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมันจะช่วยกรณีที่รถชนกันแล้วช่วยซ่อมรถให้กับเราผมยกตัวอย่างนะครับรถสองคันนี้ชนกันผมยกตัวอย่างนะครับรถสองคันนี้ชนกันนะครับรถสองคันนี้ชนกัน เรามีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับประกันภัยซ่อมรถทั้งสองคันนี้ให้เลยนะครับคันที่เป็นไฟถูกประกันภัยซ่อมให้ไม่เกินหนึ่งล้านคันที่เป็นไฟผิดประกันภัยจะซ่อมตามทุนประกันที่เราซื้อณตอนนั้นที่เราตกลงกันนะครับแต่หลายๆคนไม่ได้ดูนะครับว่าเราทำประกันภัยชั้นหนึ่งไปแล้วซ่อมรถเรากี่บาทหลายคนไม่ได้ดูนะครับดูแต่ซ่อมคู่กรณีกี่บาทซ่อมคู่กรณีหนึ่งล้านนะครับรถคันที่เป็นไฟผิดตามทุนประกันที่เราตกลงกันนะครับอันนี้คือซ่อมการซ่อมรถนะครับต่อไปนะครับกรณีเสียชีวิตมีให้ฝ่ายที่เป็นไฟถูกไฟถูกเสียชีวิตมีให้อีกห้าแสนบาทเราไฟผิดเราไปชนไฟถูกไฟถูกเสียชีวิตประกันภัยฝั่งเราชั้นหนึ่งจ่ายให้คู่กรณีห้าแสนบาทนะครับมีค่ารักษาให้ในวงเงินห้าแสนนะครับค่ารักษาแล้วก็กรณีเสียชีวิตห้าแสนบาทนะครับทรัพย์สินหรือว่ารถคู่กรณีนะครับมีซ่อมให้ไม่เกินหนึ่งล้านนะครับฝากไว้ด้วยแล้วรถเราล่ะได้อะไรบ้างนะครับรถเรานะครับเกิดว่าเราไปชนเขานะครับเราเป็นฝ่ายผิดนะครับเราเป็นฝ่ายผิดเราไปชนเขาประกันภัยจ่ายให้เราค่ารักษาแล้วก็กรณีเสียชีวิตคนในรถเราวงเงิน หนึ่งแสนบาทแล้วมีกรณีที่เราไปชนคันนี้แล้วเราเป็นฝ่ายผิดเป็นคดีอาญานะครับเขาตายนะครับมีเป็นคดีอาญานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะอายัดตัวเราไว้ที่โรงพักที่ชั้นศาลนะครับตัวนี้จะประกันฝ่ายตัวประกันภัยชั้นหนึ่งจะมีเงินไปช่วยประกันตัวเราออกมาต่อสู้คดีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วประกันภัยชั้นหนึ่งกรณีเราขับไปชนต้นไม้เราเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับเราขับรถไปชนต้นไม้ประกันภัยซ่อมรถเราไหมประกันภัยซ่อมรถเราเกือบจะทุกกรณีครับถ้าเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับชนบ้านชนรั้วชนหมาชนเสาไฟชนอะไรก็แล้วแต่นะครับประกันภัยซ่อมให้เกือบจากทุกกรณีนะครับมีกรณีที่ประกันภัยไม่ซ่อมรถเรามีนะครับกรณีเราไปชนต้นไม้แล้วเราเมาประกันภัยไม่ซ่อมรถเรานะครับกรณีเมากรณีเมาประกันภัยไม่ซ่อมรถเราเราไม่เคยมีใบขับขี่ไม่เคยทำเลยประกันภัยไม่ซ่อมรถเราเราเอารถเราไปปล้นร้านทองประกันเกิดการเสียหายประกันภัยไม่รับผิดชอบรถเราตั้งใจเอารถเราไปแข่งขันเอาไปรถเราไปแข่งกันประกันภัยไม่ซ่อมรถเราอันนี้คือประกันภัยชั้นหนึ่งนะข้อยกเว้นที่เขาไม่ซ่อมรถเรานะครับฝากไว้เลยนะครับภัยจากสงครามประกันภัยก็ไม่รับผิดชอบรถเราต่อไปนะครับใครฟังให้ดีๆนะครับต่อไปนี้นะครับใครที่ทำประกันภัยชั้นสองบวกสามบวกเอาไว้นะครับแม้กระทั่งลูกค้าผมเองนะครับใครที่ทำไปนะครับวันนี้ลูกค้าผมเจ้าหนึ่งครับเพิ่งมาต่ออายุประกันภัยกับผมไปนะครับแล้วนะครับผมก็คุยให้เขาฟังนะครับประกันภัยสองบวกสามบวกรถชนกันแบบนี้สองบวกสามบวกซ่อมทั้งเราทั้งเขา รถเราไปชนรถเขาใครที่มีประกันภัยสองบวกสามบวกนะครับประกันภัยจะซ่อมทั้งรถเรารถเขารถเขาซ่อมไม่เกินหนึ่งล้านรถเราซ่อมตามทุนประกันที่เราตกลงกันตั้งแต่แรกว่าจะซ่อมรถเรากี่บาทมีตั้งแต่ห้าหมื่นหนึ่งแสนแสนห้าสองแสนแล้วแต่เราจะตกลงกันอันนี้คือประกันภัยชั้นสองบวกสามบวกนะครับผมย้ำนะครับว่ารถชนกับรถซ่อมทั้งสองคันเลยนะครับแต่ถ้ารถเราไปชนต้นไม้รถเราเราขับไปชนต้นไม้ประกันภัยชั้นสองบวกสามบวกซ่อมรถเราไหมคำถามเราไปชนต้นไม้ประกันภัยจะซ่อมรถเราไหมบอกได้เลยใครที่มีประกันภัยชั้นสองบวกสามบวกเอาไว้นะครับรถเราไม่ซ่อมนะครับกรณีเราไปชนต้นไม้เรามีประกันภัยชั้นสองบวกสามบวกรถเราไม่ซ่อมนะครับประกันภัยรถเราจะชดใช้ต้นไม้กับคู่กรณีต้นไม้เป็นของใครสมมติว่าต้นไม้ซื้อมาหนึ่งแสนประกันภัยรถเราก็จะชดใช้ต้นไม้ให้เขาหนึ่งแสนบาทนะครับเรารถเราไปชนเสาไฟไปชนบ้านไปชนรั้วประกันภัยจะซ่อมเสาซ่อมบ้านซ่อมรั้วให้กับคู่กรณีรถประกันไม่ซ่อม